สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปังค่ะ
อายค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเทียบสเปคระหว่างฉางอัน Avatr วันวันที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆกับ Tesla Model Y ให้ทุกคนดูกัน เอามาเทียบกันให้ดูเลยว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ใช่ อืม ด้วยทรงด้วยอะไรของเขาก็คือแบบค่อนข้างที่จะแบบดูออกว่าเป็นคู่แข่งกันเลยเนาะ
ใช่ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สเปคเลยค่ะ
ฝั่ง Avatr วันวันนะคะ มีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยก็คือตัว Standard เพิ่งเปิดราคาไปเลย ราคาปกติของเขาก็คือ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัววิ่งไกลของเขาก็คือตัว Long Range ราคาจะอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าเขาก็มีราคาพิเศษเนาะ สองร้อย ท่านแรกที่จองอ่ะ ก็คือจะได้ราคาที่ลดลงไป หนึ่งแสน บาททั้ง สอง รุ่นย่อยเลย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาก็คือจะได้ราคานี้เออ
ใช่ ภายในปี หกเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ
สองร้อย ท่านแรกนะ
ส่วน Tesla Model Y เขาจะมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้เลยก็คือรุ่นแรกเป็น Rear Wheel Drive ขับเคลื่อนล้อหลัง ค่าตัวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อันนี้แบบเริ่มต้นไม่กดออปชันเพิ่มเนาะ แล้วก็รุ่น Long Range จะอยู่ที่ สองล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น Performance ก็จะอยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ เป็นราคานี้ถ้ากดเพิ่มก็อาจจะไปบวกเพิ่มกันเองนะคะทุกคนซึ่งรุ่นที่เราจะเอามาเทียบวันนี้นะคะ
อืม
ก็คือจะเป็น
Avatr วันวันนะคะ ตัว Standard Range ราคาอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
แล้วก็เทียบกับตัว Tesla Model Y รุ่น Long Range เพราะว่าค่าตัวเนี่ยเขาอยู่ที่ สองล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ทุกคนใกล้เคียงกันมาก ราคาคือแบบสูสีสุดๆ ทรงก็สูสีสุดๆ อ่ะทีนี้มาดูที่สเปคกัน เราจะพูดแค่ว่าสเปคนะทุกคน ฟังก์ชันอาจจะยังไม่ลงลึก แต่ว่าถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มๆ เราเคยทำไว้แล้วทั้งสองรุ่นเนาะ
ตัว Avatr วันวันนะคะ จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง สามร้อยสิบสาม แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ หกจุดหก วินาที แล้วก็ top speed วิ่งได้ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ ส่วน Tesla Model Y Long Range นะคะ เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ Dual Motor อ่ะ
เออ
อันนี้คือมาเหนือกว่านิดนึง แล้วก็แรงม้าแรงบิดเนี่ย ในเว็บไซต์ของ Tesla เขาจะไม่ได้มีบอกนะคะ แต่ว่าทุกคนนะสามารถไปดูรีวิวตามเว็บไซต์ต่างๆ ที่เป็นสื่อรีวิวรถได้ แต่เขาขิงมาแล้วว่าศูนย์ถึงร้อยเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้า วินาทีเออ
เฮ้ย
บอกว่า top speed ของฉันเนี่ย สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจ๊ะ
ก็เร็วกว่าของตัว
นิดหน่อย
Avatr นิดหน่อย
ใช่
ความจุแบตเตอรี่นะคะ คันนี้อยู่ที่ เก้าสิบจุดสามแปด กิโลวัตต์อาว แล้วก็ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะคะ วิ่งไกล ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร แบบมาตรฐาน เอ็น ดี ดี ซี แล้วก็ ดี ซี นะคะ รองรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์อ่า
ใช่ แต่ว่า Tesla เขาไม่บอกความจุแบตนะคะ แต่เขาบอกว่าชาร์จเต็มหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกล ห้าร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร แบบมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี
อืม
อ่ะ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าเทียบกัน เอ็น อี ดี ซี กับ ดับเบิลยู แอล ที พี ดับเบิลยู แอล ที พี ก็จะมีความใกล้เคียงค่าจริงมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเอาสองรุ่นเนี้ยเอามาเทียบว่าคันไหนวิ่งได้ไกลกว่า
ต้อง
คิดว่ามันเท่าๆกันเลยขึ้นอยู่กับการขับขี่ว่าขับแรงขับช้าเนาะ
ส่วนกำลังไฟในการชาร์จสูงสุดของคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ทั้งสองรุ่นย่อยนะคะ เขาเป็นแบต แปดร้อย โวลต์ด้วย
ใช่ แต่ว่าทางฝั่ง Tesla เนี่ย
อืม
กำลังไฟในการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งก็มาเหนือตรงที่เขามี supercharge เองนั่นแหละแต่ว่าถ้าทางฝั่ง
อ่า
Avatr ตอนนี้คือยังไม่มี ต่อให้รับได้ สองร้อยสี่สิบ ก็ต้องไปหาตู้ชาร์จเอาว่าตู้ไหนจะปล่อยได้ สองร้อยสี่สิบ นะคะ
มาที่เรื่องสีนะคะ สีภายนอกของตัว Standard เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สีก็คือขาวเทาดำ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Long Range เนี่ยจะเพิ่มมาอีกหนึ่งสีก็คือเป็นสีเขียวแบบ ไม่ได้เขียวขนาดนั้นนะทุกคนเป็นแบบขาวเหลื่อมๆเขียวอ่ะ ก็สีภายในนะคะ ถ้าตัว Standard เนี่ยจะมีสีเดียวเลย ก็คือเลือกไม่ได้จะเป็นสีดำสีเดียว แต่ถ้าเป็นตัว Long Range จะมีสองสีก็คือสีดำกับสีแดงที่เพิ่มมา
ใช่ ส่วน Tesla ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะคะทุกคน สีเดียวที่ไม่เพิ่มเงินก็คือสีดำแค่นั้น
อืม
แต่ว่าสีอื่นๆต้องเพิ่มเงินไล่ลำดับกันไป มีทั้งแบบเพิ่ม ห้าหมื่น เพิ่ม แปดหมื่นห้าพัน บ้างนะคะ ส่วนสีภายในนะคะ สีที่ได้เลยก็คือสีดำแต่ถ้าอยากได้สีเบาะสีขาวแบบนี้ก็สามารถเพิ่มเงิน
อือหือ
ห้าหมื่น แล้วก็ได้เบาะสีขาวได้ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง
ใช่ การที่จะอัพอะไรบางอย่าง เราก็ต้องเสียบางอย่างก็คือเงิน
มาที่ดีไซน์กันบ้าง เรื่องของดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยอะ
อืม ใช่ ถ้าของตัว Avatr ไอรู้สึกว่าไฟหน้าเขาแบบว่า เขาจะมีความดีไซน์เป็นแบบรูปตัว F inspire เขามาจากอะไรนะ ภาพยานอวกาศนะทุกคน
ส่วน Tesla นะคะ
อืม
จะเป็นดีไซน์ออกแนวมินิมอล มันก็สวยคนละแบบถ้าถ้าอันเนี้ยมันก็จะดูแบบหรูหราอลังการเนาะ
ใช่ ถูก
ถ้าฝั่ง Tesla ก็จะดูเป็นแบบว่า เออ เรียบเรียบเท่ๆ อะไรอย่างงี้
แต่ถ้าให้ดูข้างหน้าก็คือทั้งสองคันนะเป็นอาตีเหมือนกัน คือไฟเขาจะไม่ได้เป็นดวงกลมโต
ใช่
แต่ว่าทั้งคู่จะเป็นไฟอาตี แต่มีอาตีร้อง
อาติมีชั้นตา
เอออาตีมีมีชั้นตา มีแอบร้องไห้นิดหน่อยอะไรอย่างงี้คนอันนี้วิเคราะห์เองนะ ไม่ได้ดีไซน์ที่เขาบอกมา แต่ว่าเป็นแบบการจากการที่เรามองเห็น
อันนี้อยากบอกเพิ่มก็คือทั้ง
อืม
Avatr วัน วัน แล้วก็ Tesla Model Y นะคะ มีช่องเก็บของด้านหน้าเหมือนกันถ้าวัสดุตรงแบบตรงฝั่งเลยอะพื้นเขาจะเป็นพลาสติกเหมือนกันใช่ปะเป็น
เออ อ่า
feel พลาสติกที่มันเปียกน้ำได้
อืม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 
แต่ Avatr มีพรมมาให้
อ่า
พรมที่สามารถเอาออกได้
แล้วก็ล้อของคันนี้นะคะ ถ้าเป็นตัว Standard เนี่ยจะอยู่ที่ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว แต่ว่าถ้าอยากได้ล้อใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ไปตัว Long Range จะอยู่ที่ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว
แล้วก็ตัวของ Long Range อะ
อืม
นอกจากล้อใหญ่แล้วก็ได้เบรกเพิ่มมาด้วย ซึ่งสวยมากคาลิเปอร์แบบว่าสีเขียวๆเนาะ
มันนาวจี๊ดเลย
ฝั่งของ Tesla ถ้าตัว
อืม
Long Range นะสามารถเลือกล้อได้สองไซส์แบบถ้าล้อมาตรฐานปกติที่ได้มาจะเป็นล้อ สิบเก้า นิ้ว แต่ถ้าสมมติอยาก up size เป็น ยี่สิบ นิ้วก็เพิ่มเงิน แปดหมื่น เหมือนกัน ดีไซน์ล้อก็ต่างกันด้วยนะ ล้อ ยี่สิบ ก็จะได้แม็กอีกแบบหนึ่ง
ส่วนประตูของตัว Avatr นะคะ ถ้าตัว Standard เนี่ยก็คือได้ประตูดูดแล้วนะ แบบว่า
อืม
ปิดเบาๆก็พอเดี๋ยวเขาจะแบบฟึบแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นตัว Long Range อะก็คือจะเหนือก่อนเลย แค่กดกิ๊กเดียวเป็นประตูอัตโนมัติเลยทุกคนไฟฟ้าเออ
ประตูไฟฟ้า ส่วนเทสลา
อืม
เป็นประตู
ปกติ <laughs> ประตูคือประตู
เป็นประตู อืมเป็นประตู แต่ว่ากระจกเป็น frameless นะคะ
เออประตูแล้วแล้วประตูเป็นเรียบกับตัวรถด้วย
เออ เออ ส่วนท้ายรถของ Avatr เป็นเปิดปิดไฟฟ้าเนาะ
อือฮึ ใช่ ของเทสลาก็เหมือนกัน
ใช่เหมือนกัน คือเทสลาไม่มีเคสเซนเซอร์
เออ
ไม่แน่ใจว่า Avatr มีไหม เพราะว่าไม่ได้ลอง
เหมือนไอลองไอลองไม่มีไม่เขาไม่ได้เขียนในสเปคด้วยทุกคนแล้วไอลองลองแอบเอาเท้าแย่ๆละ
มีปะ อืม
ไม่ไม่มี
งั้นยกนี้เสมอ
ใช่
ถ้ามองตรงตูดอะของเทสลามันก็จะมีความเป็นคูเป้ที่ลาดไปใช่ปะสวยส่วยแบบดูสปอร์ต
อืม ใช
แต่ของ Avatr ดูแบบ เฮ้ย ทรงนี้มันเก๋มันแปลก เพราะว่า
อืม
ตรงท้ายที่ลาดอะมันก็คือเป็นลาดไปแล้วก็มีกระจกอยู่ตรงเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออเออมันเก๋เก๋แปลกตาดี
ใช่
ถ้าคนชอบก็ชอบเลย ถ้าคนไม่ชอบก็จะรู้สึกว่าแปลกๆเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
มาต่อกันที่ดีไซน์ภายในนะคะ เริ่มที่จอก่อนเลย
อืม ตัวของ Avatr วันวันนะคะ จอกลางจะขนาดที่ สิบห้าจุดหก นิ้ว
อือฮึ
แล้วเขาก็มีอีก สอง จอทุกคนคือคันนี้เขามีทั้งหมด สาม จอด้วยกัน จอมาตรวัดของคนขับเนี่ยจะอยู่ที่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว แล้วก็มีจอคนนั่งอีก สิบจุดสองห้า นิ้วเหมือนกัน ก็คือ
ใช่
ทั้งหมดทั้งมวลมีสามจอ
ผมมีหนึ่งจอครับ ของ Tesla มี สิบห้า นิ้ว หนึ่งจอถ้วน ดู YouTube ดู Netflix อะไรเงี้ย เหมือนกันได้ เพราะว่าเชื่อมเน็ตได้เหมือนกัน
ถูกต้องจอฉ่ำมาก
ส่วนหน้าจอที่หลายคนอยากรู้ว่าของ Avatr เขา lag ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าให้เทียบกันความ smooth อ่ะ นี่ยังชอบความ smooth ของ Tesla มากกว่า
คือของ Avatr ยังไม่ได้เล่นเยอะ แต่รู้ว่าข้างในจอมีอะไรให้เล่นเยอะ
ส่วนเรื่องความ smooth หรือการอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรเงี้ย นี่ว่าต้องรอคนที่ใช้จริงของ
อืม
Avatr ด้วย แล้วถึงจะมาแบบเทียบกันได้ว่า
ใช่
เอ๊ะ พอมันใช้จริงแล้วมันมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ตลอดเวลาเหมือนกับ Tesla ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม แล้วก็ Avatr One One ที่มาเหนือกว่าเทสลานิดนึงก็คือเขาสามารถปรับเบาะที่หน้าจอได้ ก็คือถ้าสมมติไอ้นั่งอยู่ตรงนี้ไอสามารถปรับเบาะให้พี่ปังได้
ของ Tesla ไม่มีโหมดปรับที่หน้าจอ หรือเขาอาจจะมองว่าก็ปรับของตัวเองไปดิหลังคาทั้งสองรุ่นเหมือนกันก็คือเป็น
หลังคากระจก
ใช่ แต่ว่าของ Tesla Model Y จะเป็น Panoramic Glass Roof ยาวไปแบบนี้
อ่าฮะ
แต่ถ้าของ Avatr วัน วันเป็นกระจกจริงแต่แบ่งโซนทั้งสองรุ่นเลยอ่ะเขาก็มีการเคลือบมาให้แล้ว ถ้าเราไม่ได้ติดฟิล์มมาเราจะเห็นว่าหลังคาตรงเนี้ยเทียบกับด้านข้างมันจะมีความแบบทึบกว่าทั้งสองรุ่นเลยใช่
อืม คนละสีอะหลังคาส่วนพวงมาลัยนะคะ ปรับไฟฟ้าสี่ทิศทาง
เหมือนกัน
เออ
ปรับที่หน้าจอเหมือนกันปะก็คือกดที่จอแล้วก็กดมาที่จอยสติ๊กเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน ถูก ข้อต่อไปเป็นเบาะอ่าเบาะของผมมี
อ่า
zero gravity เท่านั้นไม่พอเบาะเขายังมีเบาะนวด เบาะอุ่น เบาะระบายอากาศ อ่า แล้วก็มีเบาะปรับได้ทั้งหมด สิบ ทิศทาง ไม่รวมด้านหลังอีก สี่ ทิศทาง
ผมมีเบาะไฟฟ้าสองข้าง
ครับ <laughs>
แล้วก็มีด้านหลัง มีด้านหลังให้เหมือนกัน
อือหือ
แต่ว่าของ Tesla เนี่ยไม่มีเบาะนวด มีเบาะอุ่นมาให้
อืม
แต่ไม่แน่ใจว่า Tesla Thailand ที่เป็น Model Y อ่ะ มีเบาะเย็นหรือเปล่า เนาะ
ตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ละ ใครใช้อยู่มาคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่ามีเบาะเย็นไหม พูดกันเรื่องแอร์ดีกว่า
อันแน่ เปลี่ยนเรื่อง
ผมอะนะ สามารถแยกแอร์ได้สองทิศทางอะผมได้สองทิศทางแล้วผมก็ปรับที่หน้าจอ แล้วผมก็มี dog mode สามารถทิ้งสัตว์ไว้ในรถได้
อืม
ผมมี camp mode นอนในรถได้อะครับ
อืม
ผมมีฟอกอากาศด้วยนะครับ
เอ้ย คุณมาเหนือนะครับเนี่ย แต่ว่าแอร์คันนี้ก็สามารถปรับไอ้นี่ได้ด้วยนะเจ้ส่ายไปส่ายมา
ใส่ขึ้นใส่ลง
เออ อะไรอย่างนั้นลำโพงของผมนะคะ เป็นของ Meridian ครับ ยี่สิบห้า ตัว
ผมลำโพงเทสลา
อืม
ยี่ห้ออะไรสักอย่างสิบสามตัว
กล้องของผม สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน
คุณมีมุมอันนี้ด้วยใช่ไหม
มุม top
มุมแบบจำลองเยี่ย
เออ มุมมุมมุมบนอย่างนี้
ผมมีรอบคัน ซ้ายขวาหน้าหลัง
อืม
ไม่มี top แต่ผมมีระบบ dash cam
โอ้ คุณปรับมือเหรอครับ
ใช่
<laughs>
คุณก็ปรับมือ
แต่กระจกมองหลังของผมนั้นเป็นแบบกล้องครับ
เออเป็นหน้าจอ เป็นหน้าจอ
เป็นแบบนี้ เออ เป็นจอให้ คือเราจะสามารถเห็นมุมได้แบบชัดแจ่มมาก
ใช่ ใช่ พี่ว่ามันมีข้อดีแตกต่างกัน
อืม
ถ้าเรื่องดีไซน์อ่ะ พี่ว่า Avatr ทำมาได้ดี
เหมือนกัน
และวัสดุการประกอบอะไรอย่างเงี้ย ดูดูมีความละเอียดมากกว่า
มีกิมมิกเล็กๆน้อยๆในแต่ละมุมอ่ะเอออันเนี้ยอันเนี้ยก็ให้อวตารเหมือนกัน
ใช่ ขอพูดเรื่อง feeling การขับขี่ที่ขับมาทั้งสองคันละกัน คือวันที่ไปอวตารปังเป็นคนขับไอนั่งเนาะ
อืม อืม
ช่วงล่างมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง เทียบกับ feeling ของ Model Y ที่เป็นตัว Model Y Thailand ละกันใครเป็นสายซิ่งอะ
อืม
Tesla ก็อาจจะตอบโจทย์กว่า แต่จากการที่ลองขับอวตารวันๆจากการที่สัมผัสได้นะ
ใช่
เจอเนินเจออะไรเงี้ยหรือจังหวะเลี้ยวโค้งอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
นุ่ม ออกแนวนุ่มแบบนุ่มรถครอบครัวเลย
โอเคไอ้นั่งด้านหลังทั้ง Y แล้วก็ตัว Avatr One One ถ้าด้านหลังของ Y นี่คือแข็งแข็งปักเลยออกแนวเวียนหัวนิดนึงแล้วกันถ้านั่งหลังนานๆแต่ตัว
อืม
Avatr One One ไอลองไปนั่งหลังก็ยังรู้สึกว่าอ๋อเป็น feeling นุ่มๆเออเออเออ
คือ feeling พวกเราล้วนๆเลยทุกคน ส่วนระบบความปลอดภัย อันเนี้ยบอกตรงๆว่าต้องไปลองขับว่า
เยอะมาก
ใช่ ต้องไปลองขับว่าแต่ละระบบอะใช้งานจริงแล้วเป็นยังไง แต่ของ
อืม
Avatr วันวันที่เราได้ลองอะคือช่วยถอยจอด
ก็รู้สึกว่าเขาเก่งแล้วอ่ะทุกคนคือแค่แค่ให้ระบบนี้มาก็ถือว่าแบบเออโอเคแล้วแต่อาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะเขาค่อนข้างแบบว่าเขาเรียกอะไร
ใช่ ใช่ของ อืม ใช้เวลาในการจอดหน่อย
ละเอียดละกันเนาะเขาละเอียด
คือถ้าสมมติเบี้ยวนิดนึงเขาจะแต่งทรงจนกว่ามันจะตรงเป๊ะ แต่คือของ Tesla ไม่มีระบบช่วยถอยจอดมาให้ ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นๆของ Avatr วันวันก็มีแบบว่า
อืม
Adaptive Cruise Control เนาะ ซึ่งหลายคันก็มีแล้ว
อ่า
เรายอมรับว่าเรายังไม่ได้ลอง
ถูก
ก็เลยบอกไม่ได้ว่าฉลาดแค่ไหน ระบบอื่นๆที่แบบว่าช่วยให้รถอยู่ในเลน เตือนการชน เตือนอะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
คือมีมาให้ แต่ คือยังไม่อยากพูดจนกว่าจะได้ลองขับจริงๆ ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นๆของ Tesla ก็มีเนาะ เตือนการชน เตือนความเร็ว
อืม
เตือนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะเปิดจะปิดแล้วแต่สะดวกแต่เราขอพูดเรื่องฟังก์ชันคร่าวๆแล้วกันเนาะ
อืม
ถ้าจะให้เปรียบเลยว่าตอนเนี้ยคันไหนคุ้มกว่าถ้าจะซื้อบอกไม่ได้ เพราะว่าต้องให้ไปลองขับจริงๆ
มันก็แล้วแต่คนว่าแบบว่าคุณเลือกรถจากอะไรเลือกรถจากคนขับเลือกรถจากเราอยากเล่นฟังก์ชันเนี่ยมันก็หลายคนก็แบบแล้วแต่คนเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ เนี่ยได้ยินหลายคนพูดมากว่าถ้าราคานี้ไปเทสลาดีกว่า จะบอกว่าเทสลามันก็ดีในระดับของเขา
อืม
นี่ว่าดูเป็นคันๆไปดีกว่า แล้วก็อย่าไปดูถูกกัน
อืม
ถ้าใครเลือกที่จะซื้อคันไหน เพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงๆ
ใช่
มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรา แต่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนคูนนั้น
ถ ก
เขาเลยตัดสินใจซื้อ มันตอบโจทย์งบประมาณของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่าดูแค่รีวิวแล้วตัดสินจากรีวิว เพราะว่า เอาจริงเราเองก็พูดไม่ตรงกับพี่ๆช่องอื่นเหมือนกัน
ใช่มันก็คือ feeling ของพวกเราเนี่ยแหละ
ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์แบบเป็นมิตรกันและกันนะคะ
เออ เออ
เรายอมรับทุกความเห็นต่างแล้วก็
ใช่
คอมเมนต์ติชมได้ ขออย่างเดียวขอคอมเมนต์อย่างสุภาพไม่เอาหยาบคายนะคะเผื่อเด็กๆมาอ่าน
<laughs>
<laughs> หนูนี่แหละเด็กๆ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้เราเทียบคันไหนอีกเป็นแบบมานั่งคุยอย่างนี้ หรือว่าอยากให้เรารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
โอเคค่ะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย